สวัสดีครับผมเบต้าเอครับ วันนี้ผมจะมาเล่น โมบ้านะครับ มันเป็นเกมที่ ความแหลกนี่โหดร้ายอยู่ครับ วันนี้เราจะมาเล่นแรงกันนะครับ เพื่อเอาดาว เพื่อนผม105 คนออนอยู่2 คนครับ เห็นไหมครับ มีแต่ในเฟซทั้งนั้น ทางนั้นเราก็เริ่มไปเลย ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เล่น นานแล้วนะครับ โมบ้า โอ้ไทยภาษาไทยอะ เจ๋งฮะ บางทีถ้าไม่กดโคก็ ไม่ได้ไทยภาษาไทย บางทีก็มีประเทศอื่นเข้ามาด้วยนะครับ มันก็มีเกมนี้เล่นออนกับประเทศอื่นด้วย ถ้าเสียงไม่ดังขออภัยด้วยนะครับ เล่นตัวอะไรดี เกมนี้ผมก็เพิ่งเล่นนะครับ เจ๋ง หาลองเล่นตัวนี้ ผมจะลองเล่นตัวนี้ดูนะครับ สกิลก็คือ ฮิวดีกว่า ซ้ายเวท นะครับผมจะเล่นตัวนี้ ผมจะลองเล่นนะครับเพราะ ผมไม่เคยเล่น จุด ศูนย์อัตราแมตช์แพ้ชนะ0-0-0ผมอยากลองเล่นตัวนี้เฉย ทำไมแข็งแรงแล้วไม่มีรูปสัญลักษณ์ประเทศขึ้นตรงนี้ครับ สัญลักษณ์ประเทศถ้าครบอยู่ทีมเดียวกันนะครับจะเป็นรูปสัญลักษณ์ประเทศอยู่ตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าทำไมนี้ทำไมถึงไม่ขึ้น ช่างเถอะ ขอย้ำอีกทีนะครับ เกม ถ้าผมเล่นตัวนี้กากแสดงว่าผมยังเล่นไม่เก่ง ตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ผมเล่นไม่เก่งหรือเล่นไม่ชนะ ผมก็จะอัดต่ออีกคลิป แต่ถ้าผม เล่นชนะ ผมก็จะไม่อัด เพราะว่า ผมจะนอนแล้ว กี่ทุ่มแล้ว3 ทุ่มแล้วไวจริง ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะกระตุกไหม ไม่กระตุกฮะต้องใส่เมกผมยังอยู่ เมกผมอยู่ดี นี่เอาไว้ตรงกลาง ขึ้นบนกันครับ นี่มีแต่ฮิวทั้งตัว มันจะบ่นอะไรนักหนาวะเนี่ย เราจะมาลองดูนะครับว่าตัวนี้มันเทไหม เกาะไปเกาะมาอยู่ได้ นี่ตัวแรก ไม่ เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวมาน้อยแต่100%นะเว้ย นี่มันสาย support นี่หว่า มาน้อยแต่100%มาถึงมานานก็หมดเกลี้ยงตูดเลย เอาวะ เอา เอาวะเอาวะ เอาแล้วนั่นเป็นไหนนะ หายตัวไวจริง เอาเพื่อนหลุดแล้วนะถ้าตามเพื่อนจะหลุด ถ้าทางเพื่อนจะหลุดจริงด้วย กลับบ้าน แป๊บมานาหมด พอสอนมานาหมดให้รีบกลับบ้าน เพราะว่าเราจะไปกลางกัน ว้า ไปฮิวให้เพื่อน มาแล้ว เอาละครับวันนี้จะฮิวให้เพื่อน แบบกินเกียน จะ ได้เฉยได้เฉยขนาดผมเป็นตัวฮิวนั่นเนี่ย ตัวฮิวก็เฟี้ยวได้ มาน้อยแต่ 100% นะ หลุดไม่เป็นไร ยังเฟี้ยวต่อได้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเอาจะหนีไปไหนนะเพื่อนเพื่อน ถอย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  กลับบ้านเลยดีกว่า แป๊บนึงนะครับ ดูใกล้แล้วจะว่าทำไม เข้ามาหิว ต้องให้ 100% แป๊บรีบไปกลางรีบไปกลาง กลางจะโดนตีแล้ว กลางเลย ถ้าทางผมจะเล่นตัวฮิวนี่ เพราะสกิลมีไว้ตัวฮิว ทั้งนั้น แย่นี้แย่นี้แย่นี้ เพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วย ฮิวไป จะเอาจะเอา ถอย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  โอ้ยเพื่อนเอ้ย หาเรื่อง มึงคิดว่ากูเป็นตัวฮิว มึง กูคิดเก่ง มึงคิดเก่ง คิดว่า โอ้โห จริงสิ จริงสิ คิดว่ากูเป็นตัวฮิวแล้วมันเก่ง มึงเก่งเหรอ คิดว่ากูเป็นตัวฮิวอ่ะ กลับ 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 โอ้ เพื่อนเอ้ย ไปไหนกันหมดเนี่ย เพิ่งตายเกิดมา เชื่อมต่อไหม เอา ถอย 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 ไปไหน ไอ้สัตว์เข้ามาแล้วแม่งไม่เล่น โว้ย ฉันคงแพ้ในอีกไม่นาน น้อย ทำอะไรในป่าเลยน้อย มึงเข้ามาทำควยอะไรในป่า สัตว์ มึงทำมาควยอะไรในป่าวะ มาทำอะไรในป่า โอ้ย เหี้ยเอ้ย มาทำอะไรในป่าเฮ้ย ป้อมจะแตกอยู่แล้ว มึงทำเหี้ยอะไร เสียงกูก็ยิ่งแหบอยู่ด้วย <coughs> ไม่แหบแล้วเว้ย รีบดัน รีบมาดัน รีบมาดัน เฮ้ย มาดันกลางเร็วๆ จะได้จบไวๆ กูอัดคลิปนะเนี่ย แม่งทำอย่างนี้แต่แรกก็แล้วเรื่อง จะได้จบไวๆ ไอ้เหี้ย แม่งใครทำอะไรไม่รู้ พวกมึง โอ้ ถอย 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 ถอยเฮ้ย ถอยเฮ้ย พอ พอ กูฆ่าสองได้ไง โอ้ย ตาย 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 ตายทั้งแก๊ง กลับบ้าน จบ จบเถอะ พอ จบ จบเนาะ